เดินมาข้างหน้านิดนึงครับมาข้างหน้านิดเดียวโอเค โอเคของกล้องนี้ก่อนนะครับ มาพร้อมครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับขอแนวตั้งหน่อยนะครับ1 2 3ครับหลายกล้องนะครับ
ต่อนะพร้อมครับผม1 2 3 1ภาพนะ1 2 3
เสร็จกล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะ1 2 3ค่ะ
Street Art เนี่ยสามารถสัมผัสแล้วก็มีคุณค่าในทุกๆสายตานะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกับเธอให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เรามี VTR ชุดต่อไปที่เราอยากให้ทุกท่านได้ร่วมชม เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญสามหนุ่มไปชมกับเราด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอเชิญ
โอเคเนาะค่ะกล้องนี้นะคะ1 2 3ค่ะนะวิดีโอเลยครับวิดีโอเลยเข้าเลยครับ ได้มาหรือเปล่าไม่รู้
พลัง Force เมื่อสักครู่นี้กลายเป็นความประทับใจนะคะ ให้กับเรา Star Wars Fan Group ที่วันนี้ก็ให้เกียรติมาสร้างสีสันกับงานในครั้งนี้ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกสักครั้งให้กับน้องเพิร์ธน้องปอนน้องภูวินทร์ค่ะ เอาละค่ะ และต่อจากนี้เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานที่ต้อนรับน้องเพิร์ธธนพลสุขุมพันธนาสาร และนี่ก็คือการกลับมาอีกครั้งของพลังแห่ง Force พร้อมมอบความสนุกความสุขเพิ่มขึ้นให้กับทุกคนตลอดทุกวันนับจากวันนี้ ไปจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ให้กับโชว์พลัง Force เมื่อสักครู่นี้กลายเป็นความประทับใจนะคะ ให้กับเรา Star Wars Fan Group ที่วันนี้ก็ให้เกียรติมาสร้างสีสันกับงานในครั้ง แน่นอนเราก็ต้องมี character ที่เราชอบหรือโดนใจนะคะ ให้เลือกอ่ะให้ใครก่อนอ่ะอยากก่อนแล้วเอาเลยได้เลยอ่ะ
ผมเลือกโยดาแล้วกัน
อ่ะโอเคทำไมอ่ะน่ารัก
เพราะว่าผมชอบเป็นอาจารย์นะ <laughs> ตอนเด็กๆดูแล้วรู้สึกว่าเก่งดีเวลาเราเล่นต่อสู้กับเพื่อนๆแล้วจะเป็นตัวนั้นแหละใช่ครับ
อ๋อเหรอเหรอ อ่ะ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  ก็เลยชอบนี้เป็นหลักเลย
ใช่ครับใช่
เป็นผู้มีความรู้
ใช่ครับ ครับแล้วก็อนาคินก็ชอบเหมือนกัน
อนาคินก็ชอบ
ใช่ครับใช่
แสดงว่าหลายชอบ
Well, listen to me. Listen. Yeah. Too fine. 1990.
ครับเดี๋ยวไป
ขึ้นเวที
Again, had to call it off again, again. Guess we're better off as friends. Wait, give me space. I said, boy, give
โอเคเนาะ นะคะครบนะวิดีโอเลยครับวิดีโอเลยเข้าเลยครับ ได้
ได้ไหมขยับขึ้นมาโอเคใกล้ๆกันโอเคครับมา ต้องนี้ครับ
เราไปเดี๋ยวพี่เพิร์ดนะคะ พี่เพิร์ดพี่เพิร์ดเดี่ยวเลย ต้องหัวเราะ